เราต้มน้ำในไมโครเวฟได้หรือเปล่า เตาอบไมโครเวฟเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เราคุ้นเคย และเป็นที่ทราบกันดีถึงความสะดวกสบาย ทั้งใช้งานง่าย และสะดวกต่อการอุ่นอาหารในระยะเวลาอันสั้น เจ้าไมโครเวฟจึงกลายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ายอดนิยมที่มีใช้งานกันเกือบทุกบ้าน ถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับไมโครเวฟเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการใช้งานไมโครเวฟอยู่บ่อยครั้ง ถ้าเรานำน้ำไปต้มในไมโครเวฟจะเกิดอะไร เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจน เราไปดูวิดีโอสาธิตกัน ทีมงานนำน้ำใส่แก้วแล้วนำเข้าไปต้มในไมโครเวฟเป็นเวลา 3 นาที หลังจากนั้นนำผงกาแฟเทลงไป โอ้โห ผงกาแฟที่ใส่ลงไปทำปฏิกิริยากับน้ำจนทำให้น้ำเดือดและพุ่งออกมาจากแก้วทันที เป็นเพราะอะไรกันนะ น้ำที่ต้มด้วยไมโครเวฟจะกักเก็บพลังงานไว้มากจนถึงจุดเดือด แต่ไม่สามารถระเหยกลายเป็นไอได้ หรือที่เรียกว่า superheating เนื่องจากไม่มีผิวขรุขระให้ฟองอากาศได้ยึดเกาะ หรือที่เรียกว่า nucleation site และน้ำในแก้วมีอุณหภูมิเท่ากันทั้งหมด บางส่วนที่ระเหยได้มีเพียงที่ผิวน้ำเท่านั้น เมื่อมีการเติมวัตถุอื่นๆ เช่น กาแฟหรือน้ำตาลลงไปทำให้เกิดจุดยึดเกาะฟองอากาศขึ้น ซึ่งจะทำให้น้ำที่สัมผัสวัตถุเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนสถานะทันที น้ำในแก้วจึงพุ่งขึ้น ที่เราเรียกกันว่าระเบิดฟองอากาศ และอาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ แล้วถ้าเราต้มน้ำในกาต้มน้ำล่ะ เรามาดูกัน ครั้งนี้เราลองต้มน้ำในกาปกติ หลังจากที่น้ำเดือด ลองเทผงกาแฟลงไปในน้ำ ครั้งนี้ไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆ นั่นเป็นเพราะ ปกติน้ำที่เราต้มจากกาต้มน้ำพอถึงจุดเดือดน้ำจะเกิดเป็นฟองอากาศทำให้เกิดการระเหยเป็นไอน้ำจึงไม่เกิดความร้อนสะสมเมื่อมีการเติมผงกาแฟลงไป จึงจะไม่เกิดปฏิกิริยาระเบิดฟองอากาศ ถ้าต้องการต้มน้ำในไมโครเวฟเราต้องทำอย่างไรจึงจะปลอดภัย นำวัตถุที่ไม่ใช่โลหะ เช่น ช้อนไม้ ตะเกียบ ใส่ไปในแก้วน้ำ แล้วจึงนำไปต้มในไมโครเวฟเพื่อให้มีจุดยึดเกาะฟองอากาศ หากต้มน้ำด้วยแก้วเปล่า ควรตั้งทิ้งไว้สักพัก หรือผสมน้ำลงไป เพื่อให้อุณหภูมิลดลง ก่อนที่จะนำไปใช้ชงเครื่องดื่ม เราควรคำนึงถึงภาชนะที่จะนำไปใช้ในไมโครเวฟด้วย เช่น ภาชนะและช้อนส้อมที่ทำจากโลหะทุกชนิด ไม่สามารถใส่ในไมโครเวฟได้ เพราะเมื่อได้รับคลื่นไมโครเวฟจะสะท้อนกลับทำให้เกิดประกายไฟ หรือทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื่อมเร็วได้ วัสดุพวกโฟม ไม้ พลาสติกที่ทนความร้อนต่ำ เมลามีน และภาชนะเคลือบลาย ก็ไม่เหมาะที่จะใช้ในไมโครเวฟเช่นกัน เพราะอาจเกิดประกายไฟ หรือก่อสารที่มีอันตรายต่อร่างกายได้ ส่วนภาชนะที่เข้าไมโครเวฟได้ก็เช่น แก้ว เซรามิกที่ไม่มีลวดลายสีทองหรือสีเงิน และพลาสติกบางชนิด เช่น PET และ PP สุดท้ายนี้ หากเรารู้จักใช้ไมโครเวฟให้ถูกวิธี หรือศึกษาวิธีการใช้งานให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนการใช้งาน ไมโครเวฟก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ แต่ก็อย่าลืมศึกษาวิธีใช้งานอย่างละเอียด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะครับ